สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง WN Winner พาเลาะนะครับ ก่อนไปชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันนำเด้อเพื่อสิได้บ่พลาดในการชมคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง WN Winner พาเลาะนะครับผม มื้อนี้นะครับกะซีพามาเลาะนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์เนาะกะพาวินเนอร์นะครับ มายามยานะครับก็เดินทางมากันไกลทีเดียวนะครับ ตั้งแต่พุ่นละครับ ร้อยเอ็ดนะครับโพนทองนะครับ ผมก็ไปหับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งกันว่าตอนนี้ยาเอาวินเนอร์ไปแล้วนะครับ ให้เบิ้งว่าซีเข่ากับยาได้ดีมันใดนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับผม อันนี้ก็ บรรยากาศนะครับ รอบๆเนาะ ของบ้านยานะครับ <coughs> ลงทงคือเก่าเหรอครับ บ่าวไทบ้านเนาะ อ้าวได้หมูหลายเลยที่นี่
เพราะว่าท่านบอกน้ำหมูจะค้ำอยู่นี่
บ่ โอ้ยคนขี่ห้ายเอ้ย
อุ้มก็ให้อุ้มนั่น
คนบอกเก่งๆไหม
ผู้ใดอุ้มก็ให้อุ้ม
วันก้อนเห็น ยาจ่อบ่ายเลย
ถ้าสมยามึงปวดแขนนี่อุ้มหลานบ่ได้ดอกว่า
กินข้าวแซ่บบ่
ผู้ใดล่ะล่ะจ้าก็ลาเร็วจ้าเร็ว
ใส่เฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดเป็นบ่จ้างได้เอา จ้าเบิ่ง
เบิ่งผู้ใดลูกหันไปหันมาอยู่ติ
วินเนอร์เด้ลูก วินเนอร์ครับยัง ครับยังครับ ว้า
เดี๋ยวเบิ่งคนนั้นผู้นี้ จ้า
ไปใส่ลูก ไปใส่
เห็นพ่อมาแล้วยิ้ม้ที่หน้ายิ้มแล้ว
โอ
ขนาดโดนมาเห็นเนาะลูกก็ได้
นี่ แดนใส่โยครับ
คุยกันเสมอ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
จะเห็นกัน
อายอายนะครับ อาย
เอาเวลาไปทำงานเดี๋ยวบัดนี้ ไผเสียนอยู่น้ำเนี่ย
แม่เขาครับ
โอ้ยเจ้าเศร้าเห็นงานเหรอเจ้า
บอกะสิได้หยุดอยู่อาทิตย์หนึ่งครับ
วันนี้อยากได้รถเกี่ยวแด้
เอ้า ไปใส่น้อวะนี่ วินเนอร์ไปใส่ครับ
ไปไหนบึ้นบึ้นไปไหน ไปไหนบึ้นบึ้นไปไหน
เบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ แม่นผู้ใดวะ
ผู้ใดลูก แม่นบ้านเฮาบ่ บ้านผู้ใด
เว้าเก่งบ่เนี่ย
เว้าเก่ง เว้ามาเบิดทางกันล่ะครับ
เว้าเก่งเลยแต่
โอเก่งก็เบิ่ง
คือบ่เว้าว่า
กำลังเบิ่งลาดลาวอยู่
คือบ่เว้านำพวกยาว่ามาฮอด
กำลังเบิ่งลาดลาวอยู่
บ่เว้านำกันเลย
บอกยายจอมล่ะสิไปไส มันเต็งกันไว้นี่ล่ะ
ที่ไม่มีแล้ว
เอื้อยคือบ่ค่อยกินเอื้อยเนี่ย น้องใหญ่ก็เอื้อยแล้วบัดนี้
บ่กินแล้วนมมันกินแต่นมแม่กินได้เท่าละน้อย
เออ
นี่เอาก็พากันไปเกี่ยวข้าวข้างกันแท้เลยตัวนี่มีแต่ไห้ใหญ่เด้อ
แล้วมันก็
ไปตาม
เกี่ยวหรอกเด้อ
ข้าวข้างกันแท้
ไปบ่ไหวแล้ว
หางกันแท้ไปบ่ได้
พ่อใหญ่อัน ดุง
ไว้พ่อใหญ่ดุงก็เอาบ่ด้านเด้อมันหลาย
พ่อใหญ่ดุง
เพิ่นยายดุงแล้วก็เกี่ยวซอยอยู่ดอกแต่ว่า
พ่อใหญ่นัด พ่อใหญ่นัดกับพ่อใหญ่ดุง
เอาอยู่นี่ล่ะก็สนเอาแม่สิลง
วินเนอร์มาใส่ครับ
เกี่ยวกันล่ะเกี่ยว
มาครับ
พ่อใหญ่นัดกับพ่อใหญ่ดุง
นี่
มาใส
มา
คักมือ่นั่นโอ้ยหมูได้ขึ้นหลายกว่าหมูอยู่ในไหนาสนุก
ไงลงไม่ได้ น้ำ น้ำ เห็นไหมน้ำลงไม่ได้ลงไม่ได้
เหียคักเนาะมันเล่มเอาคักอยู่
คันขาด้วย
มัน
คันขาด้วยนี่แต่คัน
มัน หลาย
เปิ้นมาเดี๋ยวมาดมาไปหายายตรวจสภาพกัน
เอาไหมข้าว เอาไหม
เห็นข้าวเปลือกบ่ลูก
ข้าวเปลือก ข้าวเปลือก
เบิ่งกับปัว
ไปหายายตรวจจะเข้า
ข้าวเปลือก
บ่ต้องไปบ่ต้องไปแม่ไปหาบ้านยายครับเดี๋ยวสิแล่นไปหยัง
เพิ่นบ่รู้จักเว้าน้ำน้องแหล้วเพิ่นอยากหนี
ข้าวเปลือก
น้องแม่ไปบ้านยายตรวจ
เว้าน้ำน้องก็บ่เป็น
เฮ้ยน้องมาเรียนน้ำกับบ่เว้าน้ำบาดเนี่ย
ขึ้นไปเอาน้ำน้องเดี๋ยวน้ำน้อง
ตาย
คุณไปเล่นอยุดน้ำแม่
น้องหมวย เออ
ฉะนั้นว่าป้าแก้วเอาน้องมาเอาน้องไว้แม่บ่ต้องให้ป้าแก้วไปดอกบ่ได้ก็บ่
เออ
เดี๋ยวน้ำน้องบ่เป็นคือสิเลี้ยงน้องได้
มันเว้าน้ำน้องบ่
แม่คันป้าแก้วเอาน้องมาบ่ต้องให้ป้าแก้วไปดอกน้อง
เออ
เว้าเรียกก็ย่างมานี่พอมาฮอดนี่ป้าแก้วบ่โทรเอา
เออ
แกขี่ไปรถ
ไปใส่ก็แม่
นั่นรถผู้ใดน่ะ
ไปรถไปรถรถนี่ดุงหรือขี่ไปรถ
น้องน้องน้องเอ้ยน้องเบิ่งน้องขี้ไล่
อ๋อ เอ อ
ตาไข่ได้ลูก
คนเบาๆเลยบ่ลูก
ไปหยังลูก
ขี้ไล่พะนะ
วินเนอร์เบาๆเลยติครับ
โอ้น้องขี้ไล่ติโอ้
น้อง
หืม
ไปอุ้มน้องมึงน้องขี้ไล่อะ
ขี้ไล่ติ ไปโลดไปโลดย่างไปเบิ่งน้องน้องเบิ่งน้องไป
เอ อ
น้องพุ่นเด้อ
น้องน้องน้อง
ใส่ใส่เร็ว
น้องขี้ไล่พะนั้นวะ
หา
ตาไปหาน้องไป
มาเบิ่งน้องดู
มันคือพอแต่ละทิศ
ป้าตาพาไปปะ มา เร็วเร็วเร็ว
<laughs>
ก็น่ะ
มา
คือพอค่ะครอบครัว
จับมือกันจับมือกัน
คือพออีตัว
เดียวกันค่ะ
เร็ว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 
ตั้งแต่ที่แรกว่าบ่คือพอปานใด
เร็ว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 
ถ้ามันโดดน้ำจัก3-4
เอาอุ้มน้องบัดนี้ล่ะอุ้มน้องอุ้มน้องแน่
อยากให้เฮาพาไปบายน้องไปฮอด
ไปหาพี่ไหม
เนี่ยใช่เบิ่งมดงามแดง
วินเนอร์ไปหาพี่ไหม
เนี่ยมันจอเสีย
ไม่เห็นกางเกงหลุดเบิดระบาดเนี่ย
ไปหาพี่ปะ
อายบ่ลูก
หาพี่ปะ
อายติ
ไปคุยกับพี่ก่อนปะพี่ชื่ออะไร
พันหัวกางเกงไว้แล้วบาด
ชื่ออะไรครับ
เอาปอกไว้เจ๊กมัดไว้ปอกตา
พี่ชื่ออะไรครับ
ปอกน้อง
ถามดู
บึนบึนอ๋อดูบึนบึน
บืนบืนเฮ้ย เฮ้ยบืนบืนเลย
ไปถามพี่ก่อนพี่ชื่ออะไรครับ พี่
อุ้ยปวดอ่ะเอ้า
พี่
พี่มุกเนี่ยเอิ้นพี่มุกบ้างล่ะ
ไหนเรียกพี่มุกก่อน พี่มุก
พี่มุก
อ่ะ
พี่มุก
เอิ้นพี่เบิ่ง
แล้วคนก็เอิ้นลำเพิ่นว่ามันไหาย
<laughs>
ลำเพิ่น อีมุกน้อย
ถามดูลูกถามดู ถาม เอ้ยอาย
นั่น
มันผู้น้อยอันนี้พี่หมวย
เมียอยู่สั้นปะอันนี้สั้นรถๆเลย
ท่านไปกินอย่างอัน
เขา
โอ้ยเดี๋ยวเศร้าจะเว้นที่
อุ้มเอาน้อง
ได้จอ
พี่สาวน้องวะนี่
เอามึงอุ้มมันขึ้นเบิ่งเอาอุ้ม
<laughs>
อุ้มเอาน้องเลย
เอาอุ้มน้องมึงแล้ว
มาเร็วมาเอาน้องเร็วมาเอาน้องเร็ว
เอาเมียจ้อยอุ้มน้องมึงเมียจ้อยเร็ว
เบิ่ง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 อีหนอนอุ้ม
เอาบ่เอาน้องบ่นี่ เอาน้องเร็ว
มันเล่น
อุ้มเอาโดนหนอนถ้าจะอุ้มเอาโดนมันจะไปบ่
อุ้มว่าคืนน้อง
กอดเอาจ้ะ
กวาดไว้ซื้อแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเอาน้องเร็ว
ละแม่ได้น้อง
เฮ้ย
ว้ายแม่ได้น้องแล้
น้องเนี่ยน่ะเริ่มที่ลงรถมาเนี่ย
ว ลงแล้วลงแล้ว
อยู่หันแล้วต้องมาแล้วอีวุ่นวายมึง นั่น
วุ่นวาย
บ่ต้องมา
มาเร็ว มาเอาน้องมาเอาน้องเร็ว
เอาฟ้อนฟ้อนให้น้องเบิ่งแน่แล้วฟ้อน เอาฟ้อนให้น้องเบิ่งแน่
ใส่เฮ็ดจังไดฟ้อนเฮ็ดจังได
อุ้มน้อง เอ้า เอ้า ไปอุ้มน้องไปแล้ว น่ะน้องเอ้ย
<laughs>
เขาเกิดที่หลังเบิ่งเพิ่นเจ้าของ
เออห่วงแม่เอาห่วงแม่โอ้เอา
เอา
โอ้
เอาห่วงมาอยู่น้ำยาเร็วมาไม่ต้องอยู่เลย ไม่ต้องไปอยู่น้ำมันแล้วอีหัวหยองเร็วๆมาหลาเร็วๆ
เดี๋ยวบังน้องอย่าไปเฮ็ดน้องอย่าไปผลักน้อง
พัก
ห่วงห่วง
พัก พักน้องน้องก็บ่
พักน้องสองเที่ยกับว่าลมนี่เจ้าของ
น้องก็บ่สะยุดย้อนดอก
มันส่งผม แต่ละไอ้หมวยพี่ไอ้หมวยบ่จักเล่นน้ำน้องเบิ่งเนี่ย
คือบ่ถามน้องเบิ่ง มาแต่ไสเมียบ่
ไปกินหวานไป นี่ไงแห้ง ไงแห้งกับนอน
สะดุดล้มนะ พี่หมวยเดินดีๆนะเดี๋ยวสะดุดล้มนะ
เอ้า โดดเฮ็ดหยังวะนี่
แดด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  วิ่ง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 
หมวกอยู่ไสหมวกวินเนอร์ไว้ไสลูก
แดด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  วิ่ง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  แดดแดดแดดวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเลย มาทางนี้ ชอบตะเลิดอะเราอะ